Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Yes yes
ขอให้มีความสุขนะครับ ปีนี้ปังๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนะครับปังอยู่แล้วก็ปังขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับรางวัลที่ได้ด้วยนะครับ
นี่ไงโตและหล่อด้วย ดีมากค่ะเก่งมากค่ะ
โอ้ประทับใจครับ เชื่อว่าแฟนคลับตั้งใจทำให้เรา โดยเฉพาะเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ลงมาหาได้มาถ่ายรูปด้วยกับเค้กอันนี้ไม่รู้ทานได้ไหมไม่รู้ทานได้ไหม
ทานไม่ได้
ไม่ได้นะ แต่ใช้สอยได้
ใช้สอยได้ไง ใช้สอยไปซื้อไปทานได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
พอดีเจอพี่ปอเปียวนี่แต่งตัวน่ารักมาก เข้ากับธีมงาน
อยากเป็นเด็กบ้าง แต่อันน่ะโตเป็นหนุ่มแล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุยี่สิบสองครับยี่สิบสองครับ แต่ว่ายังไม่แก่เท่าคนนี้คนนี้แก่กว่า
ยังไงอะ
เยอะกว่านิดเดียวพี่นิดเดียวประมาณสองสามปีแค่นั้นเองใช่
อันนี้เราก็รุ่นๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ วันนี้เดินมาพร้อมกับนี่เลยน้องไลอันมีอะไรอยากจะอวยพร เนื่องในวันเกิดบ้างคะ
ก็เป็นเพื่อนที่ที่ยังไม่ได้อวยพร ผมขอบคุณนะมารยาทดีเหลือเกิน ก็ขอให้คนรักและอันเยอะๆแบบนี้ตลอดไปครับ แล้วก็เป็นที่รักของ แม่แม่ๆแฟนหน้าจอหรือว่าทุกคนที่ติดตามไลอันผมว่าความเป็นไลอันเนี่ย เขาเขาเก่งและพัฒนาอยู่ตลอดอยู่แล้ว
เราก็เจอกันมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วจนตอนนี้น้องประสบความสำเร็จแล้วแล้วผมเชื่อว่าคนไทยหลาย ๆ คนเลยที่เป็นแฟนคลับน้องเนี่ยคือภูมิใจในตัวน้องทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้ทุกคนรู้กันดีเลยว่าน้องไลอันเนี่ยก็มีงานทุกๆวันอยู่แล้ว ซึ่งไอ้เรื่องเงินทองร่ำรวยเนี่ยผมไม่อยากอวยพรแล้วเพราะคงจะไม่รู้จะใช้ยังไงแล้ว
เอาอีก
แต่แต่ว่า
พูดด้วยเอาอีก
เอาขอให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นไป แล้วก็ที่สำคัญเลยเรื่องสุขภาพนี่ก็สำคัญนะครับ ก็อยากให้น้องแล้วก็แม่ๆก็ช่วย support สุขภาพน้องด้วยนะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็จะได้มีเสียงเพลงที่ทรงพลังให้กับแม่ๆทุกๆคนได้ติดตามชมต่อไปแล้วกันครับ
Happy birthday Happy birthday
ขอให้หนูมีความสุขมาก ๆ ประสบความสำเร็จทุกอย่าง ขอให้มีคนรักคนเมตตา ขอให้หนู เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ครับ
ขอให้หนูมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีความสำเร็จในชีวิต มีความรุ่งเรือง พบแต่สิ่งที่ดีๆ ตลอดไปนะครับลูก
ขอบคุณครับ
ครับ
สาธุ ตัวแทนบ้านไลอันบ้างค่ะ
อ่าน้าปาขอเป็นตัวแทนแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้น้องตลอด สาม ปีนะคะ ปีนี้นะคะไลอันอายุ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ ขอให้น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะทำงานต่อไปเรื่อยๆ โด่งดังทั่วประเทศนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านยังอยู่ดูแลน้องแบบนี้กับน้าปาต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจและทุกความเมตตาที่ให้มาครับ ตลอดระยะเวลาที่หนูเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับจนถึงวันนี้ก็อยากให้ทุกคนอยู่ร่วมกันไปนานๆนะครับรักทุกคนครับปานแก้วตาดวงใจของผู้ชายคนนี้
หนึ่งบทเพลงครับหนึ่งบทเพลงหนึ่งบทเพลง
หนึ่งบทเพลง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ใต้ปีกไง
เมื่อยังตัวเล็ก ฉันเริ่ม
แดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์
ที่จะหัดบิน และคงมีเพียงแค่ปีกน้อยๆฟื้นสู้ลม เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์เพลงเข้าไปแล้วกัน
โอเค Happy birthday to you ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
เชียร์ดับแบบ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Yes yes
ขอให้มีความสุขนะครับ ปีนี้ปังๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนะครับ ปังอยู่แล้วก็ปังขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับรางวัลที่ได้ด้วยนะครับ
นี่ไงโตและหล่อด้วย ดีมากค่ะเก่งมากค่ะ
โอ้ยประทับใจครับ เชื่อว่าแฟนคลับตั้งใจทำให้เราโดยเฉพาะเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ลงมาหาได้มาถ่ายรูปด้วยกับเค้กอันนี้ไม่รู้ทานได้ไหมไม่รู้ทานได้ไหม
ทานไม่ได้
ไม่ได้นะ แต่ใช้สอยได้
ใช้สอยได้ไง ใช้สอยไปซื้อไปทานได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
พอดีเจอพี่ปอเปียวนี่แต่งตัวน่ารักมาก เข้ากับทีมงาน
อยากเป็นเด็กบ้างแต่อั้นน่ะโตเป็นหนุ่มแล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุยี่สิบสองครับยี่สิบสองครับ แต่ว่ายังไม่แก่เท่าคนนี้คนนี้แก่กว่า
ยังไงอะ
เยอะกว่านิดเดียวพี่นิดเดียวประมาณสองสามปีแค่นั้นเองใช่
อันนี้เราก็รุ่นๆอยู่แล้ว
ครับรุ่นเดียวกัน
ใช่ไหมคะ วันนี้เดินมาพร้อมกับนี่เลยน้องไลอ้อนมีอะไรอยากจะอวยพร เนื่องในวันเกิดบ้างคะ
ก็เป็นเพื่อนที่ที่ยังไม่ได้อวยพร ผมพ่อคุณเอ้ยมารยาทดีเหลือเกิน ก็ขอให้คนรักและอันเยอะๆแบบนี้ตลอดไปครับ แล้วก็เป็นที่รักของแม่แม่ๆแฟนหน้าจอหรือว่าทุกคนที่ติดตามไลอ้อนผมว่าความเป็นไลอ้อนเนี่ยเขาเขาเก่งและพัฒนาอยู่ตลอดอยู่แล้ว
เราก็เจอกันมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วจนตอนนี้น้องประสบความสำเร็จแล้วแล้วผมเชื่อว่าคนไทยหลาย ๆ คนเลยที่เป็นแฟนคลับน้องเนี่ยคือภูมิใจในตัวน้องทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้ทุกคนรู้กันดีเลยว่าน้องไลอ้อนเนี่ยก็มีงานทุกๆวันอยู่แล้ว ซึ่งไอ้เรื่องเงินทองร่ำรวยเนี่ยผมไม่อยากอวยพรแล้วเพราะคงจะไม่รู้จะใช้ยังไงแล้วแต่แต่ว่าเอาขายให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นไป แล้วก็ที่สำคัญเลยเรื่องสุขภาพนี่ก็สำคัญนะครับ ก็อยากให้น้องแล้วก็แม่ๆก็ช่วย support สุขภาพน้องด้วยนะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็จะได้มีเสียงเพลงที่ทรงพลังให้กับแม่ๆทุกๆคนได้ติดตามชมต่อไปแล้วกันครับ
ขอให้หนูมีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จทุกอย่าง ขอให้มีคนรักคนเมตตา ขอให้หนูเป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ขอให้หนูมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีความสำเร็จในชีวิต มีความรุ่งเรือง พบแต่สิ่งที่ดีๆตลอดไปนะครับลูก
ขอบคุณครับ
ครับ
สาธุตัวแทน บ้านไลอ้อนบ้างค่ะ
อ่าน้าปาขอเป็นตัวแทนแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้น้องตลอด สาม ปีนะคะ ปีนี้นะคะไลอันอายุ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ ขอให้น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะทำงานต่อไปเรื่อยๆ โด่งดังทั่วประเทศนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านยังอยู่ดูแลน้องแบบนี้กับน้าปาต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจและทุกความเมตตาที่ให้มาครับ ตลอดระยะเวลาที่หนูเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ จนถึงวันนี้ก็อยากให้ทุกคนอยู่ร่วมกันไปนานๆนะครับรักทุกคนครับปานแก้วตาดวงใจของผู้ชายคนนี้
หนึ่งบทเพลงครับหนึ่งบทเพลงหนึ่งบทเพลง
ฮะ หนึ่งบทเพลง
ขอบคุณหนึ่งบทเพลง
ขอบคุณ
ลมใต้ปีกไง
เมื่อยังตัวเล็ก ฉันเริ่ม
แดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์
ที่จะหัดบิน และคงมีเพียงแค่ปีกน้อยๆฟื้นสู้ลม เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์เพลงเข้าไปแล้วกัน
โอเค Happy birthday to you ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ